ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งท่อประหยัดน้ำมันนะครับ กับอู่ช่างชิด เป็นคันที่10นะครับ เป็นคันที่10คันนี้เป็นโดน ถูกพ่น ห้ามใช้มานะครับ ควันดำ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามผลงานเราได้นะครับ อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
320
320โอ้โหแค่ยังไม่ทันอะไรแล้วควันออกมา
อ้าว
โอ้โห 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 โชคครับ โชค โอเค
เครื่อง320
โอเคคันนี้พ่นน้ำใช้นะครับ โอเค
ไปเห็นบ่ล่ะ ไป
ติดตั้งสำเร็จแล้ว
ความร้อนยังไม่ขึ้น
ลองเร่งดูครับ อันนี้จะให้ดูว่า อันนี้ ยังไม่ได้เริ่มนะครับ เดี๋ยวดูว่า ควันเป็นยังไงครับ โอ้โห ต้องขึ้นไปแล้วมั้ง โอ้โห วิ่งทดสอบมาแล้วครับลองอัดดูครับ ลองเหยียบครับ ลองเหยียบคันเร่งครับ
เร่งเลยเร่ง
เหยียบไปเรื่อยๆเหยียบไปเรื่อยๆ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ควันหายครับจบ
อันนี้สร้างแค่อันนี้
เป็นไง เอาอัตราเร่งดีขึ้นเยอะบ่
ดีขึ้นดีขึ้นครับ
เยอะเลยนะ
ครับครับครับ
โอเค
เหยียบหางเลยแล้วลองเลยอยากลองต้องหักเลย
โอเค อันนี้ไปลองได้เลยครับ
ครับผม
โอเคยังไงก็
ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ